ธรรมะปริทัศน์สอง อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่สองโดยพระธรรมเมธาภรณ์พระแบบฐิตญาโณ ติตะหมวดสามเรื่องโสดาบันสามได้แก่เอกพีซีหนึ่งโกลังโกละหนึ่ง สัตตขัตตุปรมะหนึ่ง พระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลระดับแรกแปลว่าท่านผู้ถึงกระแสพระนิพพาน ใช้เรียกท่านที่บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ท่านเหล่านี้จะต้องบรรลุนิพพานในที่สุดในอนาคตกาล ท่านแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง เอกพีซี สอง โกลังโกละ สาม สัตตขัตตุปรมะ อธิบายเอกพีซีคือท่านผู้มีอัตภาพอีกครั้งเดียวหมายความว่าหลังจากตายไปแล้วท่านจะเกิดในเทวดาหรือมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วจะบรรลุอรหันต์เป็นพระอรหันต์นิพพานในชาตินั้น สอง โกลังโกละ แปลว่าจากตระกูลสู่ตระกูลคือต้องเกิดอีกสองถึงสามชาติคำว่าโกละในที่นี้ ท่านหมายถึงภพที่จะต้องไปเกิด พระโสดาบันประเภทนี้จะบรรลุอรหันต์ในชาติที่สองหรือที่สามเป็นอย่างมาก สาม สัตตขัตตุปรมะ ท่านผู้ต้องท่องเที่ยวในสังสารวัฏกว่าสามชาติแต่ไม่เกินเจ็ดชาติจักบรรลุอรหันตะแล้วนิพพานในชาตินั้น พระโสดาบันละสังโยชน์ได้กี่อย่างอะไรบ้าง พระโสดาบันละสังโยชน์ได้เด็ดขาดเป็นสมุจเฉทประหารสามประการคือ หนึ่ง ละสักกายทิฏฐิ สอง ละวิจิกิจฉาและสาม ละสีลัพพตปรามาสะ คำว่าสักกายทิฏฐิหมายถึงความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนจนแบ่งเป็นพวกเราพวกเขา วิจิกิจฉาหมายถึงความลังเลสงสัยไม่แน่ใจเช่นไม่แน่ใจในคุณพระรัตนตรัยเป็นต้น สีลัพพตปรามาสะ หมายถึงการถือมั่นด้วยศีลวัตรที่เคยปฏิบัติมาว่าจะทำให้ตนเป็นคนดีบริสุทธิ์ได้ด้วยการกระทำเช่นนั้น อะไรเป็นเหตุให้พระโสดาบันแตกต่างกัน สิ่งที่ทำให้พระโสดาบันแตกต่างกันท่านแสดงว่าเป็นเพราะความแก่อ่อนแห่งสมาธิกับปัญญา โดยท่านแสดงว่า หนึ่ง เอกพีซีเป็นพระโสดาบันประเภทอบรมศีลสมบูรณ์ฝึกอบรมสมาธิและปัญญาพอประมาณ ทำให้ท่านบังเกิดในเทวดาหรือมนุษย์โลกอีกครั้งเดียว และบรรลุอรหันต์นิพพานในชาตินั้น โกลังกุละคือท่านที่จากภพสู่ภพบำเพ็ญศีลอย่างสมบูรณ์ ฝึกอบรมสมาธิและปัญญา พอประมาณเกิดในเทวดาและมนุษย์อีกสองสามชาติก็บรรลุอรหันตนิพพานในชาตินั้น สัตตขัตตุปรมัตถ์ท่านที่เกิดอีกเจ็ดชาติเป็นอย่างมากบำเพ็ญศีลอย่างสมบูรณ์และฝึกอบรมสมาธิปัญญาพอประมาณท่องเที่ยวอยู่ในเทวดาและมนุษย์อีกไม่เกินเจ็ดชาติจักบรรลุอรหันต์แล้วนิพพานในชาตินั้น หลักทั้งสามนี้ฟังดูแล้วไม่เห็นว่าแตกต่างกันอย่างไร แต่ที่เห็นได้ชัดแตกต่างกันในคำว่าพอประมาณนั่นเอง เพราะพอประมาณของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พระโสดาบันนั้นถือว่าบรรลุนิพพานประเภทสอุปาทิเศษนิพพานคือดับกิเลสได้เด็ดขาดสามประเภทดังกล่าวถือว่าเป็นการบรรลุนิพพานระดับหนึ่งคือดับกิเลสบางอย่างดังกล่าวได้แล้วเด็ดขาด ยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่คือยังไม่ตาย คุณสมบัติที่เด่นของพระโสดาบันคือ หนึ่ง มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตาม สอง ศีลห้าประการของท่านเกิดเพราะมรรคจึงเป็นสมุเฉทวิรัติสมบูรณ์เต็มที่ สาม ไม่ทำอนันตริยกรรมและไม่บังเกิดในอบายทั้งสี่ไม่ทำอภิฐานหก สี่ อาจทำบาปด้วยไตรทวารบ้างแต่จะไม่จงใจทำถ้าทำก็เพราะพลั้งพลาดเผลอเลอ จบโสดาบันสาม ได้แก่ เอกพีซี หนึ่ง โกลังกุละหนึ่ง สัตตกัตตุปรมะ วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด